องเห็นพวงสราง ลอยปริมริมบึง อยากจะเด็ดมาดอมหอม หน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง แปลงได้ จะบินไปคลึงเคล้าเจ้าบัวตูมบัวบาน หอมดิน เคล้ากลิ่น ไอฝน หวนระคน หอมแก้ม นงครานคลุยเป่าแผ่วพลิ้วผ่านทิวแถวต้นตาลมนรักเพลงชาวบ้าน ลูกทุ่งแผ่วมา ได้คันเบ็ดสักคันพร้อมเหยื่อ มีน้องนางแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเรานี่มีคุณค่า มนรักลูกทุ่งบ้านนา หวานแววแผ่วดังกังวาน โอ้ เจ้าช่อนกยูงแววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่งซ้ำหอมน้ำปรุงที่แก้มนงคา
ดาวเรือง วันนี้อากาศดีจริงๆเลยนะ เราสองคนไปหาอะไรทำกันก่อนไหมจ๊ะ
แหมพี่ก้าวก็พูดไป เราสองคนก็เพิ่งจบจากมอนเอาไว้ให้เราสร้างเนื้อสร้างตัวให้ได้ก่อนดีไหม ถึงวันนั้นเราค่อยมาหาอะไรเหมาะๆทำกัน
ได้จ้ะดาวเรือง พี่ยังจำได้เลยนะ คืนนั้นน่ะที่เราไปลอยกระทงกันที่คลองหนองเหล็ก ที่พี่สัญญาว่าจะเอาสายน้ำของคลองหนองเหล็กมาเป็นพยานรักของเราสองคนดาวเรืองจำได้ไหมจ๊ะ
จำได้สิ ทำไมดาวเรืองจะจำไม่ได้ล่ะ ก็พี่อ่ะได้ไปเก็บเงินในกระทงของเขามาซื้อขนมให้ดาวเรืองกิน
พี่สัญญานะว่าพี่อ่ะจะรักดาวเรืองตลอดไป พี่อ่ะจะเอาทุ่งนาและกองฟางมาเป็นพยานรักของเราสองคนด้วย
น้องก็จะเอาลานสมเด็จและตึก คิว เอ็กซ์ มาเป็นพยานรักของเรา
ตอนเนี้ยถึงแม้ว่าพ่อของดาวเรืองจะกีดกันเราสองคนสักเพียงไหน พี่ก็ขอสัญญาอย่างลูกผู้ชายว่าพี่อ่ะจะเข้าไปทำงานที่กรุงเทพเก็บเงินมาสู่ขอดาวเรืองอย่างเร็วที่สุด พี่ขอให้ดาวเรืองรอพี่หน่อยนะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดาวเรืองก็จะรอพี่
งั้นพี่ต้องไปทำงานที่กรุงเทพก่อนนะ ดาวเรืองดูแลตัวเองด้วย พี่รักดาวเรืองนะ
ดาวเรืองก็รักพี่ อย่าลืมที่สัญญาล่ะ
ยังไงพี่ก็ไม่ลืมสัญญาหรอก พี่ต้องมาสู่ขอดาวเรืองอย่างแน่นอน พี่ไปก่อนนะดาวเรือง
ทำไมลิกาถึงชอบดาวเรืองด้วย ฉันว่าไม่เข้าใจ ดูสิ ชะบาสวยกว่านางดาวเรืองตั้งเยอะ หุ่นก็ดีกว่า ขาวก็ขาวกว่า น่ารักก็มันตั้งเยอะ ที่สำคัญนะ ให้ลิกาทุกอย่าง คุยดาวเรือง
ดาวเรือง
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามัว ไปคว้ามามั่วระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ เจอสาวงามทรงอยากมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อ ของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากพา มาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน
อะไรยังไม่ได้เล่นเลยขำแล้ว ยังยัง เอา ได้คันเบ็ดสักคันพร้อมเหยื่อ มีน้อง มีมี ลองเพี้ยนต่อ มีมีมี มี ขาดอะไร อ้าวพ่อหนุ่มสุดหล่อวันนักดนตรี ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเนาะ นิดนึงนิดนึง ได้คันเบ็ดสักคันพร้อมเหยื่อ มีน้องนางแก มเรือนั่งกินเหยื่อปลา บ้าหรือเปล่าใครจะไปกินเหยื่อปลา อยากรู้ใช่ไหมล่ะสวยๆอย่างเงี้ยชื่ออะไร แถวนี้เขาจับจองกันหมดแล้ว โต๊ะมันสูง เขาว่า ชื่อเพราะเพราะเพราะ ชื่อ บานเย็น นะคะ เป็นเพื่อนของดาวเรือง สวยใช่ไหมล่ะสวยก็ดาวเรืองด้วยนี่เขาจะเอาเป็นนางเอกแล้ว แย่งซีนแย่งซีน เอาบานเย็น ดาวเรืองพูดผิดเนี่ยช่วยเกดด้วยมานี่แล้วหูยืนเหมือนได้มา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 
นี่บานเย็นเธอก็พูดไป เธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงพี่กาขนาดไหน เขาบอกว่าทำงานได้เงินมาจะมาสู่ขอฉัน นี่มันจะสองปีแล้วนะ พี่เขายังไม่มาเลย
ใจเย็นๆสิดาวเรืองเดี๋ยวพี่ก้าเขากลับมาเองนั่นแหละ
ก็ฉันกลัวพี่กาไปมีคนอื่นที่กรุงเทพนะสิ
อุ้ยไม่กลัวอะไร พี่ก้านะเขารักเดียวใจเดียวจะตาย ดูอย่างฉันกับพี่สองสิ <laughs> คิดไปแล้วก็อุ้ย คิดถึงเมื่อวันก่อนเนอะ อุ้ย อย่างฉันกับพี่สองน่ะ ก่อนไปน่ะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพูดถึงว่าเหนื่อย จัดให้สลายดอกเลย มานี่มานี่ หัวเราะดังไปหรือเปล่าคะ หัวเราะแบบพูดดี โอ้ ฉันสงสารแกจริงๆเลยนางดาวเรือง แกคิดเหรอว่าพี่กล้าเขาจะกลับมาหาแก ยิ่งหน้าตาบ้านๆอย่างแกเนี่ยนะ พี่กล้าเขาคงลืมไปแล้วแหละ มีโปลิโอเหรอ กูตาไทโอนก็มีเยอะแยะทำไมไม่ไปฉีด โหยอีเตี้ย แกก็อีกคนหนึ่งคิดเหรอว่าอีสองอ่ะมันจะกลับมาหาหลักกิโลอย่างแก เจ็บเลยกู จะจี๊ดจะจี๊ด แกก็เที่ยวพูดไปนางชบา ทำไม พูดแบบไม่ดูเงาหัวตัวเองอะทำไมเหรอ มีปะนะเงาหัวมีปะนะทำไมจะไม่มีสูงกว่าแกด้วย อ้าว อุ้ยดูสิ ก็พูดไป ดูเงาหัวตัวเองซะก่อนเถอะว่าพี่กานะเขาเคยหันมองแกบ้างไหม ว้าย อีเตี้ย พูดอย่างนี้นะเดี๋ยวนมหนีบหน้า เน่เน่จะบอกอะไรไปให้นะ ถ้าวันนี้นะจะไม่โดนฉันตบตายนะ อย่ามาเรียกฉันว่าอีชะบ้า ตายอีเตี้ย
พี่จ้า พี่สัญญาปีนี้ แล้วไม่มาแต่ง ค่าสินสอด ก็ไม่แพง หรือพี่แกล้ง ให้แก้วรอเรื่อยไป พี่จ้า พี่ แถวย่านบ้านนี้ เขาว่าแก้วได้ ไม่ขันมา แล้วลือไหล แก้วแสนอับอายถูกหญิงชาย ประจาน ปีนี้ ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่าแต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมา แต่งงาน จะรออีกปี คราวนี้คงอีกไม่นาน ใจไว้วันกลัวพี่หลอกลวง พี
มันหมุนไม่ได้หรอค่รับ
จ้า พี่ส่วนตัวแก้วนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ไม่ต้องห่วง
หมุนได้แล้วครับ
จะไม่ขอ มีคู
เอามือซูมกั่นได้ไง
ควง
ต้องเอามือซูม
พี่อย่าหลอกลวง จงรีบมา แต่งงาน
ต้องไหม